ครับตอนนี้เป็นเวลา ตีอะไรละ ตี 3:30นะครับนี่เมื่อเช้าลูกเพจผมส่งพระมาให้ดูจากชัยภูมินะ ผมก็ดูแค่รูปปุ๊บแล้วก็ คุยราคากับพี่เลยว่าเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยพอเปิดราคามาผมก็ต่อไปดีครับผมก็เลยให้พี่นี่ ขนพระให้ผมประจำนะครับใครมีพระอยู่ต่างจังหวัดนะส่งรูปมาก่อนแล้วดูแล้วถ้าจะได้เสีย เดี๋ยวว่ากันนะครับแล้วเดี๋ยวผมมีคนขนให้แน่นอนไม่ต้องห่วงไปถึงหน้าบ้านเลยครับถ้าบางอย่างผมต้องไปดูเองผมไปแต่ถ้าบางอย่างดูจากรูปแล้วมันจบได้มันก็จบให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถนี้เป็นอะไรนะครับ จบดีลมาพี่ก็อยู่ชัยภูมิ นี่มีแค่4 องค์นะผมต้องจ้างรถจากกรุงเทพไปพี่อยู่ไหนวันเนี้ย วันนี้พี่ไปจากไหนเนี่ย ที่มันโทรหาตอนนี้ตอนนั้นอยู่ไหน
อยู่ศรีราชา
โอ้อยู่ชลบุรีอ่ะ
ครับ
โอ้โหพี่อยู่ชัยภูมิมาเหรอ
ครับ
โอ้โหพี่นะครับ เราไม่ว่าแต่เรามี พนักงานประจำนะครับ เชื่อถือได้ นู่นสองนู่นสูงเท่าตัวองค์คนเลยนู่นอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดู พี่นุ้ยจอดชิดเลย จอดชิดจอดฝั่งนู้นเลยพี่ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไรนะครับนี่จบดีลมาหลายแสนบาทนะครับหลักแสนนะเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้คือ2ชิ้นแรกนะครับนี่ผม ยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย มีมีดแล้วก็พระบูชาหลวงปู่ศุขนะครับอันนี้เกศนี่เกศพระ นี่นะครับ องค์ใหญ่มากเดี๋ยวผมให้ดูรูปเต็มตอนที่พี่เขาส่งมานะเดี๋ยวขึ้นให้ดูในคลิป พันมาอย่างดี สุดๆ
ร้อย
นี่ครับใส่โอ่งใหญ่มาก นี่ครับโอ่ง
ฮัลโหล เอาเดี๋ยวขาที่จับขาแล้ว
<laughs>
เอาขาปล่อยเลยปล่อยขาเลยพี่ อ๋อมันดิ้นเอาพี่ออก ระวังพี่นะแจ๋ เฮ้ยเราไว้ไหนก่อน
เอาขาว่างก่อนพี่ขาว่างก่อนเดี๋ยวโอ่งแตก โหดูจากรูปนึกว่าไม่ใหญ่
ใช่พี่เดี๋ยวยังต้องเก็บอีกยังไม่ได้เก็บ
เฮ้ย
ไปนะพี่ว่า
ขนอะไรกันมาครับเนี่ย
เปิดไง
โคตรใหญ่
ถ่ายด้วยใครอ่ะ
ณเวลาตอนนี้นะครับดูฟ้ามืดเต๋อเลยตี 3กว่าจะตี 4แล้วนะครับ ผมโทรไปหาตั้งแต่กี่โมงนะวิ่งออกซื้อตั้งแต่กี่โมงไปตั้งแต่กี่โมงบ่ายวะ
ไป
ออกไปตั้งแต่กี่โมง
เอาเที่ยงครับพี่
ออกเที่ยงนะครับไปถึงนู่นเกือบทุ่มแล้วมั้งใช่
ใช่ครับ
ถึงชัยภูมิก็ตีรถกลับเลยครับเนี่ยไง ขนจริงครับ ขนจริงครับ ผมไม่ว่างไปก็ให้พี่เขาไปจัดการเลยแล้วโอนตังค์ให้ตอนถึงปลายทาง วิ่งงานกับผมมา5 รอบแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย
พี่ขึ้นมาช่วยพี่หน่อย
ได้ไหว
คนยกร้องโอ้ย
ไหวเปล่าไหว
ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อุ้ย3 คนยังเอาไม่อยู่อ่ะ โอ้ย
พี่ครับแกะเลยไหมครับ
แกะเลยนะ
แกะเลยแกะเลย นี่นะครับ
ขึ้น
วางเลยยังไง
นี่นะครับ ดูศิลปะนี่ดอกลายนี่เขาเรียกลายพิกุลนะ เชื่อพี่อย่างเงี้ยมันลายเขาเรียกลายพิกุลนะ นี่นะครับ มันจะมีองค์หนึ่งเสียหายนะครับเดี๋ยวผมไปทำเกศทองคำเอา สวยมาก สวยมากสวยมาก
ของวันนี้ไหน
ยังไงครับ ดูลวดลายนะครับ นี่ซื้อแบบยังไม่เห็นของนะจ่ายตังค์แบบว่าวัดใจเลยครับงานนี้
พี่มันอยู่ชั้นสอง
อุ้ยชั้นสองด้วย
ชั้นสองโอ้โหแบบสุดๆนะครับ
ผมบอกอีกองค์หนึ่งกำลังดำเนินทาง
ข้างบนเลยว่าหรือ
เอาลงมาแกะข้างล่างดีกว่าครับ ง่ายมันจะดีกว่านะ
โอ้พี่เชื่อภาพชั้นสองอ่ะ
โอ้ย
ชั้นอ่ะ
ว่างานนี้เอาไปคนละหมื่นแล้วแบกกันคนละองค์อ่ะ แหลกชั้นสามนะ
ครับ มาแล้วอีกองค์หนึง
หน้าไปทางนี้หน่อย
เดี๋ยวเช็ดฝุ่นหน่อยหันหน้ามาดีๆแล้วค่อยนะพี่นะเดี๋ยวถามเป็นรอย ทั้งสองคนโอบ นี่นะครับ เป็นไง โคตรสวย
เขาไม่มีเงินหมดหรอ ไม่มี
มีองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเกศหายพี่ นี่นะครับ ดูงานนะครับ
โอเค
นี่นะครับโอ้โห ที่สุดของแจ้ นี่นะครับโอ้ย สุดๆ เนี่ย ซื้อจริงนะครับ ไม่มีคอนเทนต์แม้แต่ใดๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปจากลูกเพจส่งมาให้แล้วกันว่าเขาส่งมาแบบไหนนะครับ แล้วก็จบราคากันแล้วก็ ให้พี่รถที่เขาไปขนให้ผมเนี่ยไปถึงก่อนแล้วผมก็ค่อยโอนตังค์ให้นะครับ นี่ เพราะว่าเขาอยู่ไกลนะถ้าอยู่ใกล้ๆผมจะวิ่งไปดูองค์จริงก่อนแต่นี้ผมไม่ได้วิ่งไปนะครับ ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่รูปแบบ มัวๆนะครับก็จ่ายตังค์แล้ว <laughs> ชอบส่วนตัวนะครับนี่ เดี๋ยวผมเช็ดเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีตอนจบแล้วกันขอเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรก่อน ตอนนี้เราก็กำลังจะ เช็ดทำความสะอาดนะครับใช้สเตย์คลีนนะครับชโลมองค์พระนะครับปัดฝุ่นแล้วเดี๋ยวใช้เครื่องเป่าฝุ่นเป่าก่อน จัดเลยพี่ ก่อนจะนำเข้าร้านนะครับ นี่อยู่ชั้น2นะครับ เราเช็ดไปเยอะแล้วไง ตอนนี้เราก็ทำความสะอาด พระเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สวยสง่างามมากครับนำมาตั้งในร้านที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ใครสนใจจะแบ่งต่อก็ยินดีนะครับมีเกรดองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่งไม่มีเกรดนะครับเกรดเจ้าของหาไม่เจอนะครับพระเก็บไว้นานมากแล้วนะครับ แต่อีกองค์หนึ่งมีเป็นเกรดเปลวเพลิงนะครับ ผมยังไม่ได้เอาเกรดมาใส่แล้วก็องค์หนึ่งใบนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ใครอยากจะปล่อยพระผมก็ยินดีรับเช่านะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0983955890 นะครับ ID Line @aot3865 นะครับเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับช่อง TikTok นะครับ พระบ้านทั่วไทย FC นะครับ YouTube โอสถิต FC นะครับผมร้านผม เปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับในทุกๆวันยกเว้นวันไหนที่ผมไปซื้อพระต่างจังหวัดผมจะโพสต์บอกหน้าเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับผมร้านผมตั้งอยู่นะครับหมู่บ้านอิตตินี่พาร์ค5นะครับเส้น332แยกเจอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมใครมีพระอะไรผมก็ยินดีรับเช่าทุกแบบทุกสไตล์นะครับพี่หลักสิบหลักล้านนะครับพระย่อยพระเก๊ผมตีรวมเหมาในกรณีต้องเยอะนะครับพระที่มีราคามากกว่า300 บาทขึ้นไปคัดและประเมินราคาให้เป็นองค์ไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอประมาณนะพี่ตี 4จะตี 5แล้วนะครับผมสวัสดีครับ